วิธีการซิงค์ข้อมูลจากเครื่องสแกนนะคะ เข้าสู่โปรแกรม เมื่อลูกค้าได้ทำการเชื่อมต่ออุปกรณ์ตามวิธีการเมื่อคลิปที่แล้วแล้วนะคะ ให้ลูกค้ากดเข้าไปที่ อุปกรณ์ค่ะ อาจจะตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ ว่าได้ทำการเชื่อมต่อแล้วหรือยัง แต่ว่าหากลูกค้าเพิ่งทำการเชื่อมต่อเสร็จเลยอะค่ะ ก็ไม่ต้องทดสอบแล้วนะคะ นะคะมันต้องขึ้นคำว่าเชื่อมต่อเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ต้องมีอุปกรณ์อยู่ทางด้านซ้าย ถ้ายังไม่มีอุปกรณ์ทางด้านซ้ายมือนะคะ อย่าลืมกดบันทึกอีกหนึ่งครั้งให้มีอุปกรณ์ขึ้นมาก่อนนะคะ และเลือกไปที่หัวข้อซิงค์ข้อมูลค่ะ เมื่อเลือกมาที่หัวข้อซิงค์ข้อมูลแล้วนะคะ ให้กดติ๊กที่อุปกรณ์ของลูกค้าเองนะคะ เป็นรุ่นต่างๆกันไปนะคะ ทางด้านซ้ายมือตรงนี้ก่อน และ ลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่ซื้อแบบมีการสแกนใบหน้านะคะ ให้กดติ๊กที่คำว่าซิงค์ใบหน้าด้วยนะคะ แต่หากไม่ได้ซื้อแบบที่มีสแกนใบหน้าค่ะ ก็ไม่ต้องติ๊กก็ได้นะคะ แล้วก็กดที่คำว่าซิงค์ได้เลย ดูตรงทางช่องแจ้งเตือนด้านด้านข้างนะคะ ตรงด้านล่างขวามือตรงนี้ รอจนกว่า จะทำการซิงค์เสร็จสมบูรณ์นะคะ เนี่ยค่ะ เมื่อขึ้นคำว่าซิงค์ข้อมูลเรียบร้อยแล้วอะค่ะ ก็จะถือว่าข้อมูลในเครื่องสแกนนะคะ ก็จะได้เข้ามาในโปรแกรมแล้ว โดยสามารถดูได้ที่หน้าพนักงานนะคะ ข้อมูลของพนักงานนะคะ ก็จะเพิ่มเข้ามาอยู่ในหน้า ของโปรแกรมแล้วค่ะ